สวมเข้าไปครับ แล้วก็บิด นี่ครับ ถอดออกมาแบบง่ายๆครับนี่ เพื่อที่จะไปสวมแทนที่เดิมครับ นี่ติดเรียบร้อย ดึงกลับมาครับ แค่นี้เองครับผม การเปลี่ยนหลอดไฟแบบง่ายๆ ใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับ หลอดไฟเสียแต่อยู่สูงเหลือเกินครับ ไม่สามารถที่จะเอื้อมขึ้นไปหมุนหลอดได้ แม้กระทั่งเราต่อเก้าอี้ครับ สูงพอสมควรครับผม ปัญหานี้จะหมดไปครับ ปัญหานี้จะหมดไปครับ เพียงแค่เรามีตัวเปลี่ยนหลอดไฟครับ สามารถซื้อมาใช้ได้ ใช้ได้กับด้ามไม้ไผ่ต่างๆครับ ส่วนของผมว่าที่ทาสีครับ มันก็จะมีด้ามแบบ พอประมาณครับ หมุนหัวออก นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็สวมเข้าไปแบบนี้ครับ หมุนเข้าไปนี่ แล้วก็จะมีตัวล็อกให้ แล้วก็จะมีตัวล็อกให้แน่นครับข้อดีคือตัวนี้คือสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกปรับระดับของหลอดแต่ละประเภทครับ บางทีเราสวมเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้ามันแน่นไปแล้วก็ถอยออกมา นี่ครับ หัวโต เราสามารถหมุนบิดหลอดออกได้ บางคนเป็นห่วงในเรื่องของหลอดตะเกียบครับ นี่หลอดตะเกียบ เวลาเราสวมเข้าไปครับ มันจะลงล็อกของมันพอดี นี่ สามารถหมุนเปลี่ยนได้ครับ ยืดเข้ายืดออกนี่ครับ นี่ จะมีตัวเลขบอกครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 9 นี่ครับ ตัวนี้คือบางคนกลัวหลอดแตก จะมีแบบคล้ายๆกับพลาสติกนิ่มๆครับ เพื่อไม่ให้หลอดแตก นี่ครับ อยู่ข้างบน นี่ครับ ถอดออกมาแบบง่ายๆครับ นี่คือหลอดเก่า เรามาใส่หลอดใหม่เข้าไป เพื่อที่จะไปสวมแทนที่เดิมครับ นี่ติดเรียบร้อย ดึงกลับมาครับ แค่นี้เองครับผม การเปลี่ยนหลอดไฟแบบง่ายๆได้ไหมครับสำหรับเปลี่ยนหลอดไฟหลอดตะเกียบหลอดกลมต่างๆ บนเพดานที่สูงๆครับ ใช้ดีบอกต่อครับผม เปลี่ยนหลอดไฟได้ทุกขนาด